สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักเช่นเดิมนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูโบเหมือนเดิมในวิชาศิลปะนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูก็จะเข้าอยู่ในหมวดนาฏศิลป์นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนเด็กๆในเรื่องมารยาทในการรับชมการแสดง การรับชมการแสดงมีการแสดงแบบไหนอาจจะเป็นโรงหนัง หนังกลางแปลง โรงภาพยนตร์ แล้วก็อาจจะเป็นการแสดงโขนลิเกต่างๆ คอนเสิร์ตอะไรแบบนี้ก็น่าจะใช่นะ อันดับแรกนะคะ มารยาทอันดับที่1ก็คือ ยืนตรง ถวายความเคารพสรรเสริญพระบารมีอันนี้สำหรับโรงหนังใหญ่ๆเนาะโรงหนังที่เราอาจจะเคยไปดูตามห้างเขาจะมีก่อนที่จะทำการฉายเขาก็จะมีการ เปิดเพลงสรรเสริญบารมีให้ พวกเรายืนตรงนั่นเองค่ะ2ค่ะ2เราควรที่จะมาก่อน เวลาที่การแสดงจะเริ่มสักประมาณ 10-30 นาทีนั่นเองค่ะ สมมุติการแสดงจะเริ่ม 10 โมง 10 โมงตรงนะคะ เราก็ควรที่จะมาก่อนสัก 9 โมงครึ่งหรือ 9 โมง 40 แบบนี้ก็ได้ อันนี้คือข้อที่2ค่ะ ข้อที่3คุณครูจะไปไวหน่อยนะคะ เพราะว่ามีหลายข้อ ข้อที่3ค่ะ ไม่ควรนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาในห้องชมการแสดง ในโรงภาพยนตร์หรือในโรงละครต่างๆ เขาจะไม่ให้เด็กๆเอาเครื่องดื่มและอาหารเนาะ นอกจากโรงภาพยนตร์ในที่เขามีป๊อปคอร์นกับน้ำมันนั้นจะเป็นของเขานะ อันนั้นเขาอนุญาต แต่ถ้าเราไปชมพวกตามละครโรงละครเวทีโรงละครอัปสราอะไรใหญ่ๆในกรุงเทพเนี่ยเขาจะไม่ให้เราเอาอาหารและเครื่องดื่มเข้าไปเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าจะทำให้หกหรือเลอะเทอะ โรงละครเขาได้ค่ะ ข้อ4ค่ะ ไม่ส่งเสียงดังหรือพูดคุย ไม่แสดงอาการไม่เหมาะสม เราอยู่ที่คนเยอะเขากำลังมีการแสดงอยู่ เราก็ไม่ควรที่จะส่งเสียงดังพูดจาเสียงดัง เราเวลาคุยเราก็กระซิบกระซิบ ทางที่ดีเราไม่ต้องพูดคุยกันเลยนะคะ ดูละครจบเราค่อยพูดคุยกันนั่นเอง แล้วก็ไม่แสดงอาการ ที่ไม่เหมาะสม เช่นตะโกนโหวกเวกโวยวาย ยกเท้ายกอะไรอย่างนี้ไม่เอานะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่5ค่ะ ใส่ชุดสุภาพเรียบร้อยเหมาะสมถูกกับกาลเทศะ สมมุติเราไปดูอะไรดี เราไปดูการแสดงโขนพระราชทาน โขนพระราชทาน เราก็ควรจะแต่งตัวเรียบร้อยเนาะ ไม่ใช่แบบอาจไม่ใช่แต่งตัวเซ็กซี่อะไรไปอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันก็ต้องดูตามกาลเทศะด้วยนะคะ โอเค ข้อ6เมื่อนักแสดงนำเสนอสิ่งที่ชื่นชมประทับใจควรปรบมือและสร้างขวัญกำลังใจให้นักแสดง นี่ก็เป็นมารยาทที่ดีนะคะ เมื่อมีการแสดงเช่นนี้ เขามีการ ปีนกันขึ้นไป อันนี้เป็นแบบอะไรที่อลังการมาก เราก็ตบมือให้กำลังใจนักแสดงค่ะ เพราะว่ากว่าที่เขาจะมาแสดงแบบนี้ได้ เขาต้องซ้อมอย่างหนักมากนั่นเองค่ะ ต่อไป ปิดอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดเราไปดูการแสดงโขน ดูการแสดงอะไรในโรงหนัง ดูหนังดูอะไรก็ช่าง เราก็ต้องปิดอุปกรณ์สื่อสาร เช่นปิดโทรศัพท์มือถือของเรา อาจจะปิดเครื่องหรือปิดเสียง จะได้ไม่รบกวนคนอื่นนะคะ โอเค ข้อ 8 ค่ะ ไวมาก ถ้าจำเป็นต้องถ่ายภาพควรงดใช้แฟลชในที่มืดๆนะคะ โรงละครหรือโรงภาพยนตร์นะคะ เขาจะมืดปิดไฟมืดเลยจะสว่างแค่นี่เขาจะมีแค่สว่างแค่ที่เวที แต่ถ้าเราอยากจะถ่ายภาพโขนแบบนี้นะเขาให้ถ่ายภาพได้ ถ้าเราจะถ่ายภาพ เราก็ควรที่จะปิดแฟลชนะ เพราะว่าถ้าเราเปิดแฟลชปุ๊บก็จะรบกวนคนอื่นที่เขากำลังตั้งใจดูละคร อันนี้เป็นภาพโขนพระราชทานนะคะ 9 ค่ะ หากจำเป็นต้องเดินผ่านช่องทางเพื่อขอเข้าห้องน้ำเราควรเดินก้มพร้อมคำขอโทษขออนุญาตด้วยความระมัดระวังเด็กๆดูนี่ ในภาพนี้อาจเป็นที่นั่งของโรงละครนะคะ สมมุติเราปวดฉี่หรือเราอยากจะเข้าห้องน้ำนะคะ เราก็ควรขออนุญาตขอโทษค่ะ ขออนุญาต เดินผ่านนะคะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็เดินก้มตัวไม่ทำตัวแบบตึ้งๆไม่เอานะ ไม่เอาเป็นสาวมั่น และดูเป็นไม่มีมารยาทนะคะ โอเค ต่อไปเป็นการรับชมการแสดงควรช่วยการรักษาความสะอาดเพื่อ ที่พบบ่อยคือการคายหมากฝรั่งบนเก้าอี้หรือทิ้งลงกับพื้นสกปรกหรือนะเราก็ต้องช่วยการรักษาความสะอาดนะ เคี้ยวหมากฝรั่ง อันนี้ไม่น่ารักเลยเนาะนิสัยเคี้ยวหมากฝรั่งคุณครูจะไม่ให้เด็กๆเคี้ยวเลยเพราะว่าถ้าเด็กเคี้ยวไปอาจจะมีอุบัติเหตุกลืนเข้าคออะไรแบบนี้ เห็นไหมพอเรากินลูกอมหรือเคี้ยวหมากฝรั่งปุ๊บเราติดไว้ที่เก้าอี้ก็ทำให้มันสกปรกนะสงสารคนทำความสะอาดนะคะ เราต้องไม่เคี้ยวหมากฝรั่งหรือกินลูกอมอะไรในที่สถานที่แบบนี้ ต่อไปค่ะ งดการบันทึกวิดีโอ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ตามกฎของการแสดงนะคะ เขาจะไม่ให้บันทึกวิดีโอเนาะ เพราะว่าเขาอาจจะมีลิขสิทธิ์มีอะไรแบบนี้ ถ้าเราไปโรงหนังแล้วเราไปบันทึกวิดีโออย่างเงี้ยเราโดนจับเลยนะคะ ฉะนั้นห้ามบันทึกวิดีโอเด็ดขาดค่ะ ต่อไปค่ะ มารยาท เราควรรักษามารยาทก็คือการงดการบูลลี่ บูลลี่ก็คือไม่ว่าคนอื่นอะไรอย่างนี้ หรือการ spoil หนัง การ spoil หนังก็คือ เหมือนเราเคยดูหนังมาแล้วเราเข้ามาดูอีกปุ๊บ เราก็ spoil ก็คือเหมือนเราเล่าหนังให้เขาดูว่า เนี่ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ คนที่ไม่เคยมาดูเขาก็จะรู้สึก fail ว่า รู้สึกรำคาญนะว่าเราจะมาดูหนังทำไมต้องมาเล่าบอกเราด้วย ถ้าเคยดูแล้วก็อยู่เงียบๆเราต้องอยู่เงียบไม่ต้อง spoil หนังไม่ต้องอะไรนะคะ แล้วก็งดการบูลลี่ต่างๆ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว ควรดูแลบุคลิกภาพส่วนตัว เช่น กลิ่นตัว การนั่งหลับ นอนกรน การนั่งกระดิกขา อันนี้ก็สำคัญนะคะ เวลาเราไปดูหนังหรือดูอะไรต่างๆ ดูโขน เราก็ควรแต่งตัวให้สะอาดเนาะ ไม่มีกลิ่นตัว เพราะว่าคนรอบข้างเราเนี่ยนั่งกันเยอะแยะไปหมด เราก็จะรู้สึกแบบ โอ๊ย ไม่ คนนี้รู้สึกแบบกินตัวไม่ดีเลยรู้สึกไม่ดีเลยนะไม่อยากนั่งใกล้อะไรอย่างนี้กินตัวกินปากอะไรดูแลให้เรียบร้อยแล้วก็ ไม่ควรที่จะไปนั่งหลับอยู่ในโรงนะคะและเวลาถ้าเราหลับแล้วก็ ไม่ควรหลับอะถ้าเราหลับแล้วถ้าเรานอนกรนอีกก็จะลำบากอีกเนาะแล้วก็การนั่งกระดิกขาต่างๆก็เป็นมารยาทที่ไม่ดีเนาะก็ เราควรจะมีบุคลิกภาพส่วนตัวที่ดีค่ะดูแลบุคลิกภาพส่วนตัวเรา หมดแล้วค่ะ สำหรับบทความเมื่อกี้นะคะคุณครูได้มาจากคุณครูสมศักดิ์ทองปานนะคะครูเชี่ยวชาญที่จังหวัด ระยองนะคะคุณครูท่านนี้เป็นคุณครูที่เก่งมากคนหนึ่งในภาคกลางของเราอ่ะหมดแล้วค่ะสำหรับ13มารยาทในการรับชมการแสดงนะคะสำหรับภาระงานวันนี้นะคะครูโบขอมอบให้เด็กๆไปเขียนมารยาทในการรับชมการแสดงมาทั้งหมด มี13ให้เขียนมา6ข้ออะไรก็ได้6ข้อให้เด็กๆเลือกมานะคะว่าเด็กๆอยากเขียนข้อไหน เลือกมาจาก13ข้อให้เขียนแค่6ข้อเท่านั้นเด็กๆก็เขียนหัวเลยวิชาศิลปะชื่อชั้นเลขที่ขึ้นว่ามารยาทในการรับชมการแสดง1มีอะไร บางคนอาจจะ1ถ้าจำเป็นต้องถ่ายภาพควรงดการ ใช้แฟลช2หากจำเป็นต้องเดินผ่านอะไรเงี้ยให้เด็กๆเลือกมาเขียนแค่6ข้อเท่านั้นค่ะ โอเคหมดแล้วค่ะสำหรับวิชาศิลปะในหมวดของนาฏศิลป์นั่นเองค่ะก็ขอให้เด็กๆตั้งใจทำงานนะคะวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะพบกันในคาบต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ